ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Maple Story N อีกเช่นเคยนะครับ นี่คือเกม Maple Story นั่นแหละ แต่ว่าพ่วงระบบ NFT แล้วก็ Play to Earn เข้าไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เขามีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจหลายรายการเลยครับ เช่น ระบบ Mega Burning นะครับ สรุปสั้นๆเลยเวลาเราเก็บเลเวลอ่ะมันขึ้นทีละหนึ่งเวลใช่ป่ะ แต่เจ้า Mega Burning อ่ะจะทำให้เลเวลเด้งทีละสามเวลครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นกิจกรรม Racing Winter ครับ ง่ายๆเลยคือเขาจะมี quest รายวันรายสัปดาห์ให้ทำครับ แล้วก็จะได้รับไอเทมไปแลกของรางวัลต่ออีกทีหนึ่งครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยคือฉายาที่แบบว่าบวก status ให้เราเยอะมาก ซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่า buff จากฉายาเนี่ยจะมียาวๆไปยัน ยี่สิบหก มีนาคมเลยครับ และนอกจากนี้ยังมีการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่บอสใหม่อุปกรณ์ใหม่นู่นนั่นเนี่ยครับก็เป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปกันละกันนะครับส่วนใครไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงผมได้มีการไลฟ์สตรีมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ามันมีคำถามที่พบบ่อยมาอีกอย่างหนึ่งเลยคือ จะเล่นเกมนี้ต้องทำไงบ้าง ซื้อขายของในตลาด NFT ต้องทำยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยกันละกันครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเกมก่อนนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ดูด้านขวาบนจะมีคำสั่ง connect นะครับอ่านั่นแหละท่านผู้ชมจะต้องทำการติดตั้ง Metamask ก่อนนะครับ กดตัวนี้เลยก็ได้นะครับ แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะ ใครที่มี ไอ ดี MetaMask อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะทำการผูก ไอ ดี ได้เลยเนาะแต่ว่าอันนี้ผมจะสมัครใหม่ให้ดูเลยกันแล้วกันนะ และสมัยเนี้ยดีมากเลยครับ สามารถล็อกอินกับทาง Google กับ Apple ได้แล้วนะครับผมใครที่ขี้เกียจจด Recovery Phrase ใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมจะทำการล็อกอินกับ Google ไปเลยกันแล้วกันครับ สะดวกดีหลังจากนั้นก็สร้างรหัสผ่านได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสผ่านของทาง MetaMask นะครับ กรอกทั้ง สอง ช่องให้ตรงกันนะ แล้วก็กด Create Password ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมตัวเนี้ยไปไว้ในมือถือด้วยนั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ หลังจากนั้นก็กดคำว่า Open Wallet ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยจะดีดเมนูด้านขวาขึ้นมาครับ ตอนนี้เราก็จะมี Account หนึ่ง Account เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีอะไรในนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ตอนนี้เราได้ ไอ ดี ของ MetaMask เรียบร้อยแล้วใช้งานได้แล้ว ทีนี้ก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Connect เหมือนเดิมได้เลยครับ แต่ว่าคราวนี้เรามี MetaMask แล้วถูกไหม เราก็คลิกเข้าไปได้เลย เขาก็จะดีดเมนูขึ้นมาด้านขวา อันนี้ก็ทำการ Connect เชื่อมต่อได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราทำการสร้าง Account ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของทาง Maple Story แล้วนะครับ เขาให้ใส่ Nickname หรือว่าชื่อเล่นนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกให้เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นก็เปิดอีเมลของเราได้เลยนะครับ เขาจะมีอีเมลจาก Maple Story Universe มานะครับผม ด้านล่างจะมีรหัส ห้า ตัวนะครับ อันนี้ของใครของมันนะครับ Copy เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นก็กลับมาที่เว็บไซต์เดิมครับ เอาเลข ห้า หลักมาใส่ไว้แล้วกด Confirm และด้านขวาก็จะเด้งให้เรา Confirm ที่ MetaMask ก็กด Confirm ได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะขอสิทธิ์การเข้ามาดู NFT ของเกม Maple Story N ของเรานั่นเองครับ อันนี้ก็กด Proceed เพื่อดำเนินการต่อได้ MetaMask ก็จะเด้งกลับมาถามอีกครั้งหนึ่งครับ คือช่วงนี้ถ้าเกิด MetaMask เด้งด้านขวามาก็ให้กด Confirm ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ดีสุดแล้วครับ ง่ายสุดแล้ว หลังจากนั้นก็สไลด์ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมเขาจะให้เราทำการยืนยันด้วยบัตรประชาชนเนาะ ก็กด Verify ไปได้เลย ซึ่งกระบวนการตรงนี้เขาจะให้เราทำผ่านในมือถือนะครับเขาจะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกน หลังจากนั้นก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ใบดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นของใครของมันนะครับ Copy กันไม่ได้ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหน้าจอนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นการสมัครแล้ว แต่ว่าต้องรอให้ทีมงานพิจารณาด้วยเล็กน้อย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันผ่านแล้วใช่ไหมให้กลับมาที่เว็บไซต์เดิมครับ ตรงเนี้ยผมส่งเรื่องไปแล้วเห็นไหมมันก็ขึ้นว่า under review ครับ ก็ต้องรอให้ขึ้น complete ก่อนนะครับ เมื่อผ่านการยืนยันแล้วนะครับ ก็กดเกม start ได้เลยนะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ จะมีการยืนยันจากทาง Metamask นะครับ แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มให้เราดาวน์โหลดเกมมาติดตั้งจนได้ครับ นี่ไงมาแล้วครับ download and install หลังจากนั้นก็ทำตามที่เกมบอกได้เลยครับ ไปดูในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราจะเจอตัว install หน้าตาประมาณนี้เลยครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยจนกว่ามันจะขึ้นว่าโอเคนะครับ แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้ แล้วก็กดปุ่ม start now นะครับ แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปดูด้านบนครับ เขาจะให้กดปุ่มนี้ครับ open next page game manager หลังจากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะติดตั้งเกมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้พื้นที่ประมาณนี้แหละครับ ยี่สิบห้าจุดสามสามกิกะไบต์นะครับ ก็ไปเลือกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็รอให้ตัวเกมทำการติดตั้งจนกว่าจะเสร็จนั่นเองครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกภาษาที่ต้องการได้เลยนะครับ ตอนนี้มีภาษาไทยแล้วด้วยนะ แต่ว่ายัง beta อยู่ พอเปิดเกมขึ้นมาแล้วหน้าจอเป็น สี่ ต่อ สาม อยู่ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนในเกมได้ครับ อันดับแรกก็ไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการจะเล่นก่อนเนาะสร้างตัวละครอะไรกันให้เรียบร้อยก่อน ในปัจจุบันมีเป็น สิบ อาชีพไปเลยนะครับ อย่างเช่นนักผจญภัยนะครับ เล่นไปสักพักหนึ่งก็เลือกได้ใช่ป่ะว่าจะเป็นนักเวทนักธนูนักฆ่านักดาบโจรสลัดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอาชีพที่ล็อกมาเลยเป็นตัวละครเนาะก็มีอีกหลายอาชีพเลยครับแล้วก็จะมีอาชีพใหม่อยู่หลายอาชีพเหมือนกันอย่างเช่นมิฮิวไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มไซนัสไนที่คล้ายๆกับนักผจญภัยอ่ะเราเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็เลือกได้ว่าจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรนั่นเองครับส่วนการแต่งหน้าทำผมเปลี่ยนชุดก็ยังคงคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมนะครับอยากจะใส่เสื้ออะไรทรงผมแบบไหนก็จัดไป ตอนที่เราสร้างตัวเนี่ยเรายังไม่สามารถตั้งชื่อได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปตั้งกันภายหลังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือบางอาชีพจะมีระบบ Mega Burning ด้วยพูดง่ายๆคือเวลาท่านผู้ชมเก็บเลเวลไปจนถึงเลเวลสิบแล้วพอ level up ปกติจะเป็นเลเวลสิบเอ็ดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเปิดระบบนี้ไว้อะมันจะกลายเป็น สิบสาม ครับก็พูดง่ายๆคือขึ้นทีละสามเวลนั่นแหละครับยาวๆไปจนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเลยทีเดียวเชียวครับแต่ว่า Mega Burning มันได้แค่หนึ่งตัวต่อหนึ่งบัญชีแล้วก็อยู่ในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวพอเลเวลสามสิบขึ้นไปครับเขาจะแจกขวดยานะครับที่เรากินแล้วเลเวลมันจะเด้งมากขึ้นกว่าเดิมอีกหนึ่งเลเวลด้วยนะครับเขาแจกมาสามขวดเลยคือตอนเลเวลสามสิบ หกสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับคือเราต้องเปิดกล่องออกมาก่อนนะพอเปิดกล่องเสร็จปั๊บเนี่ยเราถึงจะได้มาเป็นยานั่นเองครับถ้าเกิดอยากจะรีบเก็บเวลก็กดใช้ต่อได้เลยครับและนอกจากเลเวลแล้วนะครับเขายังแจกพวกอุปกรณ์เครื่องป้องกันให้กับเราตามระดับเลเวลด้วยนะเช่น สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย อะไรแบบนี้แล้วก็มีการแจกน้องหอยทากซิ่งมาให้เราด้วยใช่ไหมครับตัวนี้เขาจะช่วยในการเก็บของจะได้ไม่ต้องเก็บเองเนาะเราเข้ามาในเกมแล้วจะเห็นว่าหน้าจอเรากลายเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนเพิ่มเติมก็ดูด้านล่างครับมันจะมีปุ่ม setting หรือว่าฟันเฟืองอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งตัวเลือกเนาะ แล้วก็ไปดูที่กราฟิกอะครับ เราก็ปรับได้เลยครับ จะให้ขนาดจอเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ ก็จัดไปได้เลยเต็มที่ ส่วนใครจำไม่ได้ว่าเล่นยังไงนะครับ ผมเคย live stream ไว้ด้วยนะเกมเนี้ยก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะมากนักเนาะส่วนต่อมาขอพูดถึงการมิ้นตัวละครเผื่อท่านผู้ชมจะเอาตัวละครไปขายหรือว่าทำนู่นนั่นนี่เกี่ยวกับตลาด NFT นะครับ ในเกมเขาจะมีบอกขั้นตอนอยู่แล้ว ห้า ขั้นตอนนะครับ ผมทำให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าช่วงเก็บเลเวลเนี่ยไปเก็บกันเองก็แล้วกันนะครับ ส่วน quest ที่ สาม นะครับ ให้ท่านผู้ชมกด เอฟ หนึ่ง สอง ครั้ง เราจะเจอหน้าจอนี้ครับผมเขาจะให้เราไปทำ quest สอง ใน สี่ นี้ใช่ไหมครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเลเวลเรายังไม่ถึง หกสิบอ่ะก็ทำทำไปได้เลยครับ พอเราทำเสร็จสัก สองสาม quest เนี่ยก็ค่อยขยับมาที่เลเวลหกสิบกับหกสิบเก้า เพื่อที่จะให้เลเวลตัวเองสูงขึ้น แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะสไลด์ลงมามันก็จะมีอีกก็คือไล่ตามระดับเลเวลของเราได้เลยครับส่วน quest ต่อมาเนี่ยก็ให้มาดูที่เนื้อหาบอสนะครับแล้วก็ดูด้านล่างสุดเลยครับ มันจะมี dungeon ให้เราลงนะครับ ไม่ใช่บอสตัวนี้นะ quest เขาบอกว่าให้เราไปจัดการบอสบอลล็อกใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็เลือกบอลล็อกให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำเลเวลหกสิบห้า ขึ้นไปค่อยมากันแล้วกันนะครับ สำหรับวิธีการสู้กับบอสนะครับให้รอเหลือ สิบเจ็ด นาทีก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถโจมตีมันได้เลยครับก็คือยืนหลบตรงไหนก็ได้ครับเอาที่ไม่ค่อยโดนโจมตีอ่ะนะพอมันเหลือ สิบเจ็ด นาทีก็โจมตีได้เลย แต่เราต้องระวังนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดเราทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยๆอ่ะถ้ามันเข้าหนึ่งเมื่อไหร่ให้หยุดโจมตีนะครับแล้วก็รอดูสัญลักษณ์ครับให้สัญลักษณ์หายไปก่อนค่อยโจมตีไม่อย่างนั้นเราจะโดนสะท้อนเราอาจจะตายได้นะครับอันนี้แนะนำว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะครับพอจัดการบอสได้แล้วนะครับให้เรากด control หรือว่าโจมตีปกติใส่ดวงตาที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมสีแดงๆเออนั่นแหละแล้วเราก็เก็บไอเทมจากมันได้เลยครับเพียงเท่านี้ก็จะผ่าน quest ลำดับที่สี่แล้วครับส่วนข้อห้าเนี่ยอยู่ที่ดวงจริงๆครับคือมันอาจจะหายากหรือง่ายมันตอบไม่ได้เลยครับมันดวงครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเจอ rune แบบนี้ครับเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วกด spacebar ก็ได้ครับมันจะมีลูกศรให้กดใช่ป่ะเขากดตามเลยซ้ายล่างบนล่างใช่ไหมครับนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราทำได้เสร็จปั๊บก็จะได้รับ buff โบนัสในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ไปหา rune ให้ครบทั้งห้าอันนะครับหรือถึงจะผ่าน quest ที่ห้าครับเมื่อเราทำครบทั้งห้า quest แล้วนะครับที่หัวเราจะมีหนังสือแจ้งเตือนขึ้นมาว่าตอนนี้เราบรรลุเงื่อนไขในการมิ้นตัวละครครบทั้งห้ารายการแล้วนะครับส่วนวิธีการมิ้นตัวละครคือต้องมาที่หน้าเลือกตัวละครก่อนนะครับแล้วดูด้านขวาล่างเราจะเจอคำสั่งมิ้นเห็นไหมครับนั่นแหละเราก็กด minting ได้เลยแล้วก็ใส่ชื่อตัวละครของเราเข้าไปได้เลยครับแหมเป็นไงกว่าจะได้ตั้งชื่อก็เก็บเลเวลนานอยู่เหมือนกันนะพอเรามิ้นตัวละครเรียบร้อยแล้วก็ไปส่ง quest กับเจเลยนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองลองดูด้านซ้ายก็ได้ครับที่เป็นรูปตัวเมเปิลนั่นแหละนะครับก็ไปส่งให้เรียบร้อยนะพอดีผมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับไอเทมมาเรียบร้อยแล้วและ quest ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราทำการมิ้นเนโซหรือว่าที่เป็นโทเค็นของเกมนี้นี่เองครับเนโซเนี่ยเราได้จากการจัดการ monster อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับที่เป็นเหรียญเมเปิลสีทองทองนี่เนี่ยแหละครับได้มาตั้งแต่ตอนต้นเกมแล้วล่ะ หลังจากนั้นก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาครับ ด้านซ้ายล่างของกระเป๋าจะมีเนโซอยู่เห็นไหมครับ เราแตะได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว แต่อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะสลับเหรียญกันครับ ที่เราเก็บมามันจะชื่อเนโซเลตนะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นเหรียญเนโซเฉยๆ พอผ่าน quest แล้วก็เหมือนเมื่อกี้แหละครับ ที่ด้านบนหัวของเราก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าโอเค ตอนนี้เราทำ quest เสร็จแล้วนู่นนั่นนี่อย่าลืมกดรับรางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เปิดเมนู NFT อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ Minting ครับ ตัวเกมจะสอนเรื่องของการ mint ไอเทมที่เราได้รับมานั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดกระเป๋าขึ้นมาครับ แล้วดูด้านล่างอ่ะมันจะมีคำสั่ง minting อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เออเราลองกดดูสักทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไอเทมชิ้นไหนมินได้ มันจะมีรูปเมฆแบบนี้แหละเนี่ยที่มันโชว์มาให้เห็นเนี่ยแหละครับ เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็กดมินเพื่อให้มันมาอยู่ในกระเป๋าของเราได้ เราจะได้เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาด NFT ได้นั่นเองครับ สิ่งที่เราจะไปทำต่อไปเลยคือไปดูตลาดหรือว่า Marketplace กันดีกว่าครับเข้ามาแล้วก็ทำการ connect wallet ของเราก่อนได้เลยนะครับ ไม่งั้นเราจะทำอย่างอื่นต่อไม่ได้เนาะ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นข้อมูลของเรานั่นเองครับ หรือเราจะไปเช็คที่กระเป๋าของเราก็ได้นะครับ เขาก็จะมีสรุปว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ และเรามีของอะไรอยู่บ้าง เอาอะไรไปขายบ้างนู่นนั่นนี่ก็คือมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าจะไปช้อปปิ้งก็ดูด้านบนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น NFT item เอฟ ที item หรือว่าตัวละครก็สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้เลยที่นี่นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูอีกกิจกรรมหนึ่งบ้างดีกว่าครับ ก็ใช้ได้ในกรณีที่เรามิ้นตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปที่เมืองไหนก็ได้ครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี ชื่อคาสซานดราอยู่คุยกับเธอเพื่อทำการเริ่ม quest ได้เลยครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่เลเวลสิบแล้วนะครับ ก็คุยกับเธอให้เรียบร้อยแล้วก็รับ quest จากเธอให้เรียบร้อย ทีนี้ให้ดูด้านซ้ายของหน้าจอนะครับมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเด้งขึ้นมาแล้วครับที่เป็นรูปเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองครับแต่ที่เกล็ดน้ำแข็งอีกทีหนึ่งจะเจอ Racing Winter แล้วนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ไปทำ quest รายวันได้เลยครับไปฆ่ามอนไปเคลียร์ dungeon นู่นนั่นเนี่ยมันมี quest ได้ทำวันหนึ่งเยอะเหมือนกันนะ ถ้าขยันก็จะยิ่งได้รับแต้มเยอะไปด้วยนั่นเองครับ แต่เขามีโควต้าวันหนึ่งจะมีแต้ม V แค่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าเป็นสัปดาห์เนี่ยจะมีแต้มอันเนี้ย สามพัน นั่นเองครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มี quest รายวันอย่างเดียวเนาะ มี quest ประจำสัปดาห์แล้วก็ quest ตัวละครที่อยู่ในหน่วยของไซนัสใช่ไหมแล้วก็อาชีพอื่นๆ เราอาจจะไปเล่นอาชีพอื่นๆมาเพิ่มก็ได้นะครับ จะได้รับแต้มในพวกเนี้ยมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คือ Goddess Blessing หรือว่า status ที่เราจะได้รับเพิ่มเติมหลังจากที่เราเข้าร่วมกิจกรรมนี้นี่เอง แล้วถ้านั้นไม่พอนะครับ มันยังมีร้านค้าที่เราสามารถเอาเหรียญที่ได้จากกิจกรรมนี้ไปซื้อของได้อีกเพียบเลยครับ การเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ ใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วครับ